บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีข้างบนด้วยนะครับ สวัสดีข้างล่างครับ เมื่อกี้สนุกกับพี่ปอไปแล้ว ฟังเพลงช้าๆพี่เต๋าบ้างนะ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตากันมา พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ ร้องได้ไหม แต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องตัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียว เดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว อะไรนะฮะ อ๋อมีแจกด้วยเหรอฮะ ใครอยากได้บ้าง มีอีกสองตัวฝั่งไหนดีโทษนะฮะ ขออีกให้น้องๆหน่อย ตรงไหนเสียงกรี๊ดดังมาแจกนั้นเลย แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตาพริบตาเลยฮะ เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ข้างบนช่วยร้องหน่อยได้ไหมฮะ ว่าไม่อยากจะขัดใจตัวเองว่า ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจ ตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องตัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ขอบคุณมากครับ เพลงแรกนะฮะเมื่อกี้พี่ปอมันไหมฮะพี่ปอสนุกไหมฮะ เต้นยับเลยใช่ไหม อะไรนะครับ โอเคฮะ ได้ครับก็สวัสดีนะครับ พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ แฟนคลับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยนะฮะมีใครมาจาก เชียงใหม่มีไหมฮะเชียงใหม่ภาคเหนือมีไหมฮะกทมมีไหมครับกทม พิษณุโลกมีไหมฮะ เต็มเลยหน้าเวทีเลยนะฮะเดี๋ยวมีตุ๊กตามาแจกด้วยนะเพลงต่อไปเพลงต่อไปเมื่อกี้ลงไปข้างล่างแป๊บเดียวหายเลย นะฮะยังไม่ต้องแย่งกันยังมีเยอะยังมีเยอะนะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงของพี่เต๋าบ้าง มีใครเคยฟังเพลงของผมบ้างไหมฮะ ไม่เคย ดีเลยฮะวันนี้จะได้ฟังครั้งแรกเลยฮะ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นนักแสดงหรือเปล่า เป็นนักร้องมาก่อนนะครับผมและยังเป็นอยู่นะฮะวันนี้ก็เลยเอาเพลงตัวเองมาฝากนะครับเป็นเพลงช้าหนึ่งเพลงนะครับสำหรับใครที่ กำลังอกหักอยู่นะฮะ อยากฟังยังครับ ชื่อเพลงว่าอย่าทำให้รัก จะเศร้าขนาดไหนไปฟังเลยครับ ใครร้องได้ จะให้ช่วยร้องข้างล่างด้วย เหงา คำที่เธอบอกกันทุกคืน เธอต้องการสื่ออะไรให้ฉัน อยากให้ดูแลเธอ หรือแค่เอ่ยพร่ำเพ้อไปวันวัน ฉันไม่เข้าใจ คำว่าเป็นห่วงที่เธอให้มา ใคร คนอื่นๆได้ไปบ้างไหม ไม่อยากฝันข้างเดียว เธอหากว่าเธอเห็นใจ ผู้คนคนหนึ่งที่แอบคิดถึงเธอ อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก ร้องได้ป่ะแถวหน้า กลัวกลัวทุกอย่างคือรักข้างเดียว กลัวกลัวยึดเหนี่ยวกับเธอเกินไป อาจกลับใจไม่ทัน วันที่เธอเผยใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก โอ้ โอ้ yeah อย่าทำ เธอ เยี่ยมมากฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก ขอบคุณมากครับผม ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับชื่อเพลงว่าอย่าทำให้รักนะฮะ ชอบไหมครับ นะ ขอบคุณมากฮะวันนี้ นอกจากมีเพลงแล้ว ยังมีที่คั่นหนังสือมาฝากด้วย อยากได้เปล่า ผมรู้ว่าคนไทยชอบอ่านหนังสือ นะสำหรับเด็กๆเนี่ยต้องแจกเลยนะฮะ อะไรนะครับ อะไรนะ สอบเข้าม.ปลาย ต้องใช้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวพี่ลงของให้ก่อน นะ จะได้สอบเข้าได้เข้ามหาลัยเหรอฮะ เข้ามหาลัยต้องอ่านหนังสือเยอะครับผมพี่ลงของช่วยไม่ได้นะครับ อยากได้ลงมานะครับ รออยู่นะฮะกระโดดลงมาก็ได้พี่เต๋ารับให้ อะไรนะฮะเรียกรถลงมาด้วยนะครับถ้ารับไม่ได้เพลงต่อไป ถ้าสมมุติว่าลงไป ไม่ต้องแย่งกันนะ เดี๋ยวแจกได้ครบทุกคนแน่นอนโอเคไหม แถวหน้าแถวหลังรอลุ้นเอานะครับผมแต่ว่าต้องช่วยกันร้องเพลงต่อไปด้วยนะ อะไรนะครับ เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ได้อยู่เพลงต่อไป อยากจะร้องให้กับคนพิษณุโลกมากเลย รู้ไหมว่าทำอะไรครับรู้ไหม
ทำไม
รู้ไหมฮะ
ไม่รู้
ถ้าฟังแล้วเดี๋ยวจะรู้ครับผมไปฟังเลยครับ ข้างหน้าขอดูมือหน่อยแล้ว น่ารักมากว่า ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้วเหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อนพร้อมกันฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ แจกเพื่อนๆนะครับ คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการไม่ไหวแม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป พร้อมกันครับเหมือนเธอ ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อนพร้อมกันฉันแค่ถามคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ อยากอยู่ตรงนี้นานไม่อยากขึ้นไปเลย มา เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเธอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ เอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแค่เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมดใจ ขอบคุณมากครับ โอ้น่ารักมากเลย
โอเคค่ะ น้องเต๋า
เอาละเอาละสัก